สวัสดีครับ ผมนายอานนท์คล้ายกฤษ
ดิฉันนางสาวกุลพัฒน์แก้วนงค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับนิทรรศการศิลปนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ นิทรรศการรังสิต
ครั้งที่ สิบสอง ค่ะ
ซึ่งเป็นนิทรรศการของนักศึกษาสาขาวิชาจิตรกรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี โดยนิทรรศการของเรามีชื่อว่านิทรรศการรังศิลป์นะครับ ซึ่งมีที่มาจากคำว่ารังที่แปลว่าสร้างและรังแปลว่าว่าบ้านครับ ซึ่งเมื่อนำสองคำมารวมกับนำคำว่ารังมารวมคำว่าศิลป์เนี่ยก็จะได้ความหมายว่าบ้านของศิลปะ หรือเป็นสถานที่แห่งการสร้างศิลปะเปรียบเสมือนกับสถาบันแห่งนี้ครับ สาขาวิชาจิตรกรรมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งของศิลปะด้วยเช่นกันครับ
มาดูศิลปะของวิชาจิตรกรรมเยอะๆนะคะ
โครงการศิลปะนิพนธ์นะครับของนักศึกษาสาขาจิตรกรรมชั้นปีที่สี่นะครับเป็นการแสดงนิทรรศการจบนะครับของนักศึกษาศิลปะนะครับซึ่งในการเรียนการสอนศิลปะนะครับชั้นปีที่หนึ่งนะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียนภาพเหมือนจริงนะครับชั้นที่สองก็เริ่มมีแนวความคิดขึ้นมานะครับชั้นที่สามก็เป็นการทดลองทางความคิดและก็เทคนิคพอชั้นที่สี่นะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดทางความคิดความรู้แล้วก็องค์ประกอบทุกอย่างทางศิลปะนะครับเพื่อนำมาถ่ายทอดให้คนทั่วไปนะครับได้รับรู้ความงามทางศิลปะโดยผ่านมุมมองของนักศึกษาชั้นปีที่สี่ของแต่ละคนนะครับซึ่งเราให้อิสระทางความคิดนะครับวิธีการทำงานศิลปะนิพนธ์นะครับก็คือสร้างสรรค์งานให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้ตามความคิดของตัวนักศึกษาเองซึ่งมันจะต้องผ่านการทดลองค้นคว้าสร้างสรรค์มาตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งศิลปะนิพนธ์ถือเป็นการสรุปความคิดทุกอย่างของนักศึกษาศิลปะว่าเราทำงานศิลปะมาเราเรียนศิลปะมาชั้นปีที่สี่ปีสี่ปีเราได้นำเสนอให้กับสังคมได้บ้าง
ชื่อณัฐวุฒิแสงระวีครับเป็นนักศึกษาปีสี่จิตรกรรมงานชิ้นนี้มีแรงบันดาลใจมาจาก อาชีพของครอบครัวที่บ้านและคนคนที่แบบทั้งหลายตรงนี้คือเป็นคนในครอบครัวทั้งหมดเลยครับจะเป็นคนที่คอย support และอาชีพกรีดยางเป็นอาชีพที่พ่อแม่ช่วยส่งเรียนและก็อาชีพสักจะเป็นอาชีพที่ส่งตัวเองเรียนเลยเอามารวมกันในงานชิ้นนี้ครับเอาตัวเป็นแผ่นยางเป็นวัสดุ แล้วก็ใช้อาชีพของตัวเองเป็นตัวนำทางเรื่องเพื่อสื่อถึงงานชิ้นนี้ครับ
สวัสดีครับผมนายพงษ์พักเชื่อชนะอยู่ชั้นปีสี่แล้วก็จิตสาขาจิตรกรรมแรงบันดาลใจมาจากชิ้นนี้มาจากความชื่นชอบและความสนใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ครับผลงานชิ้นนี้มาจากความเชื่อของผมที่ว่า บนโลกใบนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่แบบมีความแปลกประหลาดมีสิ่งมีสัตว์และสิ่งมีชีวิตที่แบบมนุษย์นั้นไม่เคยค้นพบมาก่อนก็รู้สึกแบบยินดีแล้วก็ดีมีความดีใจที่มาได้แสดงผลงานให้ผู้คนได้เห็นได้รับชมกันครับ
เทคนิคของหนูนะคะ หนูจะใช้เป็นสีโป๊ในการขึ้นงานนะคะ ให้มันดูแบบ ดึงดูดสายตาให้มันมี texture ในความพริ้วไหวนะคะ เป็นจะเป็นลงเป็นสีน้ำอ่าสีอะคริลิกค่ะ อยากจะสื่อถึงแบบว่าอยากปรารถนาให้ชีวิตของหนูเนี่ยเป็นเหมือนความหมายของดอกไม้ เช่น ดอกโบตันนะคะ ดอกโบตันเนี่ยหนูอยากมีความชีวิตที่แบบมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นงานของงานดอกบัวนะคะ งานดอกบัวนี่เหมือนเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ เหมือนที่ดอกบัวผุดออกจากโคลนตมนะคะ เหมือนการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มใหม่ชีวิตใหม่ค่ะ ดีใจค่ะ แล้วก็ได้ รู้สึกว่าเราได้แสดงผลงานของตัวเองขึ้นมารู้แสดงฝีมือ หนูอาจจะเอาผลงานของนี้ หรือว่าประสบการณ์ที่ทุกคนพูดพูดมาอาจจะไปพัฒนาชีวิตให้มีทั้งอาชีพการงานที่ดีขึ้นเหมือน
น้องมีความตั้งใจเกี่ยวกับเรียนวิชานี้แล้วก็แบบวาดภาพเป็นสิ่งที่เขาชอบมากรู้สึกดีใจมากที่น้องได้มาแสดงผลงานในการเรียนจบของเขาแล้วแบบเขามีความตั้งใจมากๆที่จะโชว์ผลงานให้ทุกคนได้รับชมวันนี้แล้วก็ดีใจที่ว่าดีใจครอบครัวมากที่น้องประสบผลสำเร็จในวันนี้มาไม่หมดแต่ก็ส่งแรงใจกันมาให้ให้ให้น้องเขา